ทำลูกตาให้ใหม่ละ อืมสามตาเลยทีนี้ เอ้ย ตุ๊กแกของอาจารย์บิ้วมีสามตาด้วย <laughs> เฮ้ย โอ้โห รอยเชื่อมเกล็ดตุ๊กแกของอาจารย์บิ้ว เอฟ ซี จ๋ามันช่างสวยงามสามงวยเสียยิ่งกระไร <laughs> เอฟ ซี จ๋ามาดูรอยเชื่อมเกล็ดตุ๊กแกของอาจารย์บิวบ้าง <laughs> หน้าตามันจะเป็นแบบไหนอืม โอ้โห <laughs> เอ้ยตุ๊กแกของอาจารย์บิวอืมมันกินอิ่มหรือเปล่าทำไมท้องมันแป๊บแป๊บ เอฟ ซี จ๋า อืม อืม อืมตุ๊กแกมันคงจะหิวข้าวนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า รอยเชื่อมเกล็ดตุ๊กแกของอาจารย์บิว เอ๊นี่มันตุ๊กแกหรือไอตัวที่เดินตามห้อง เอฟ ซี จ๋ารู้สึกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มลูกตาให้มันนิดนึงรู้สึกว่ามันจะแบ่งๆตรงลูกตานิดนึง เอ๊ะเราจะแต้มลูกตาให้เขาหน่อยหนึ่ง อืม มือไม่นิ่งมันต้องจับอีกสองมือ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเสียกล้องโทรศัพท์อาจารย์บิ้วหรือเปล่าพักก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกล้องมันจะเสียหายนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าเราต้องห่วงกล้องโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวแต้มลูกตาให้นิดนึง ตรงนี้ก็ดูแหว่งแหว่งนิดนึง มันก็ไม่เป็นชั้นนะสิ อืมแต้มลูกตาให้แล้ว <coughs> เอฟ ซี จ๋ามาดูลูกตาหน่อยสิ เฮ้ยทำลูกตาให้ใหม่ละ อืมสามตาเลยทีนี้ เอ้ย ตุ๊กแกของอาจารย์บิ้วมีสามตาด้วย <laughs> เฮ้ย โอ้โห รอยเชื่อมเกล็ดตุ๊กแกของอาจารย์บิ้ว เอฟ ซี จ๋ามันช่างสวยงามสามงวยเสียยิ่งกระไร ห้าม ไม่ได้ห้ามลอกเลียนแบบนะโอ้ยขาตรงนี้มันพิการหรือเปล่าข้างหนึ่งสงสัยจะต้องเพิ่มขาให้อีกนิดนึง เอากล้องออกห่างๆก่อน เออไม่เป็นไรหรอกมั้งขามันเป๋ๆข้างหนึ่งเอ้ยเนาะ เพิ่มขาให้แล้ว เอฟ ซี จ๋า โอ้ขาหลังมันเยอะเลยทีนี้ เออขาหลังมีเพียบเลยเยอะกว่าขาหน้าอีก นั่นไงเจริญพรญาติโยมทั้งหลายไม่เป็นไรหรอก ตุ๊กแกรุ่นพิเศษ โอ้ยเพิ่มขาใหญ่กว่าเดิมเลยทีนี้ ขาหลังเนี่ยขาพิการ ตุ๊กแกของอาจารย์บิ้วมันร้องเยอะเกินไปก็เลยให้มันมาสิงสถิตอยู่ในนี้ แล้วสีมันป้ายหน่อย รอยเชื่อมเกล็ดตุ๊กแกของอาจารย์บิ้ว <laughs> เฮ้ยหนอ <laughs> โอ้